หลายๆคนอาจจะเคยได้ยินกันมานะครับว่ายิ่งใส่แว่นจะยิ่งทำให้สายตาสั้นเพิ่มขึ้นเร็วขึ้นจริงหรือเปล่าในคลิปนี้เราจะมาหาคำตอบกันนะครับ ก่อนจะมาพูดถึงเรื่องการเปลี่ยนแปลงของค่าสายตานะครับเราก็ต้องมาพูดถึงนิยามของคำว่าสายตาปกติก่อนนะครับ นิยามของคำว่าสายตาปกติเนี่ยคือคำว่าแสงจากระยะอนันต์เนี่ย ผ่านเข้ามาในลูกตาของเราผ่าน optical system หรือว่าโครงสร้างต่างๆของในลูกตาเราเนี่ยแล้วหักเหตกลงบนจอประสาทตาพอดีโดยที่เลนส์แก้วตาอยู่ในสภาวะไม่เพ่งนะครับ คำว่า optical system นะครับมันคือโครงสร้างต่างๆภายในลูกตาของเรานะครับซึ่งจะประกอบไปด้วยชั้นน้ำตากระจกตาเลนตาหรือแม้กระทั่งของเหลวหรือวุ้นในตาที่อยู่ในตาของเรานะครับซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้ครับถ้ามีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพในที่นี้หมายถึงว่าเปลี่ยนเชฟหรือเปลี่ยนรูปร่างครับมันก็จะทำให้การหักเหของแสงเปลี่ยนไปในลูกตาของเรานะครับซึ่งส่งผลกระทบทำให้เกิดเป็นค่าสายตาต่างๆเกิดขึ้นนั่นเองนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับถ้าการหักเหของแสงตกลงก่อนถึงจอประสาทตาในที่นี้มันก็จะหมายถึงสายตาสั้นนะครับ ถ้าในทางตรงข้ามนะครับเมื่อแสงตกเลยจอประสาทตาไป มันก็คือสายตายาวนั่นเองหรือแม้กระทั่งว่ามีกรณีที่ แสงตกลงมากกว่า1จุดอันเนี้ยมันก็คือสายตาเอียงนะครับซึ่งเราจะพูดในรายละเอียดในคลิปต่อๆไปนะครับผม อย่างที่เราทราบกันนะครับร่างกายของเราเนี่ยตั้งแต่เกิดมาจนถึงอายุประมาณ20ปีเนี่ยก็จะมีการเจริญเติบโตร่างกายมีความสูงขึ้นนะครับตัวใหญ่ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยดวงตาของเราก็เหมือนกันนะครับตั้งแต่เกิดมาเนี่ยลูกตาของเด็กตัวเล็กนิดเดียวนะครับเมื่อโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่เนี่ยกระบอกตาก็จะยาวขึ้นโครงสร้างต่างๆของร่างกายก็จะเปลี่ยนไปนะครับโครงสร้างของดวงตาก็เช่นกันนะครับมันก็จะเปลี่ยนไปนะครับเพราะฉะนั้นในช่วงอายุตั้งแต่เกิดจนถึงประมาณ20ต้นๆเนี่ยสายตาเนี่ยมีแนวโน้มที่จะเปลี่ยนไปอยู่แล้วนะครับผม โดยที่หลังจากอายุ 20 ปีไปแล้วครับร่างกายเราเริ่มมีการเจริญเติบโตที่คงที่ทีนี้แนวโน้มของค่าสายตาก็มีแนวโน้มที่จะคงที่ไม่เปลี่ยนแปลงเช่นเดียวกันนะครับผมเพราะฉะนั้นถ้าใครที่อายุมากกว่า 20 ปีขึ้นไปแล้ววัดสายตาแล้วสายตาเปลี่ยนนะครับ ก็ สามารถสันนิษฐานได้เลยว่า คนคนนี้อาจจะมีค่าสายตาอยู่แล้วเราไม่ได้แก้หรืออีกกรณีหนึ่งที่แย่กว่าก็คือ คนคนนี้ใส่แว่นที่ค่าสายตาไม่ตรงนะครับ หลังอายุ 20 จนถึงก่อนอายุ 40 เนี่ยสายตา มีแนวโน้มที่จะคงที่แน่นอนนะครับเพราะว่าร่างกายเราไม่ได้สูงขึ้นแล้วหรือว่าไม่ได้โตขึ้นแล้วนะครับ กลับมาที่คำถามของเรานะครับ ก็คือคนที่มีสายตาสั้นนะครับ ยิ่งใส่แว่นจะยิ่งทำให้มีสายตาสั้นเพิ่มขึ้นเร็วขึ้นจริงหรือไม่นะครับคำตอบก็คือไม่จริงนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกครับ การที่สายตาเปลี่ยนนะครับ มันเกิดจากโครงสร้างของร่างกายที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับ ส่งผลต่อการหักเหที่เปลี่ยนแปลงไปทำให้สายตาเปลี่ยนนะครับ ทีเนี้ยคิดซะว่าตอนอายุไม่ถึง 20 เนี่ยสายตาเราเปลี่ยนอยู่แล้วนะครับ แว่นตาเป็นตัวช่วยให้เราเห็นดีขึ้นเท่านั้นนะครับ อันนี้คือผลดีของการใส่แว่นนะครับ ส่วนผลเสียของการใส่แว่นคุณจะไม่ใส่ก็ได้ แต่คุณก็จะมองเห็นไม่ชัด มองเห็นไม่สบายตา กล้ามเนื้อตาอาจจะทำงานผิดปกติด้วยก็ได้นะครับ และที่แย่ไปกว่านั้นในเด็กที่อายุต่ำกว่า 8 ปีนะครับผม ถ้ามีสายตาแล้วไม่ได้รับการแก้ไข ก็มีแนวโน้มที่จะมีภาวะสายตาขี้เกียจได้ในอนาคตนะครับ ส่วนความเข้าใจที่ว่าสายตาสั้นแล้วยิ่งใส่แว่นทำให้ยิ่งสายตาเปลี่ยน มันน่าจะมาจากที่ว่าคนคนนี้ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปกี่ปีเนี่ยเขาสายตาเปลี่ยนอยู่แล้วนะครับ สมมติปีที่1นะครับเขาเป็นสายตาสั้นนะครับเขาก็เห็นไม่ชัด ปีต่อไปนะครับสายตาสั้นเขาอาจจะเพิ่มขึ้นเขาก็อาจจะเห็นไม่ชัด เพิ่มขึ้นนิดนึงแต่เขาไม่เห็นความแตกต่างเขาเห็นไม่ชัดเหมือนเดิมนะครับ ในขณะเดียวกันนะครับ ถ้าคนคนนี้ในปีแรกได้รับการแก้ไขด้วยแว่นตาทำให้เขามองเห็นชัดขึ้น แต่ว่าด้วยโครงสร้างของร่างกายที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับทำให้สายตาเขาเปลี่ยน ปีต่อมาเขาอาจจะเห็นไม่ชัดเพราะสายตาเพิ่มนะครับ อันเนี้ยเขาจะมีข้อเปรียบเทียบละ ก็น่าจะทำให้เกิดความเชื่อนี้ขึ้นมา ซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ใช่นะครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับ กับเกร็ดความรู้ดีๆเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงของค่าสายตานะครับผม ถ้าใครมีคำถามก็สามารถแอดไลน์มาได้ที่ @opticland นะครับ ส่วนคลิปอันนี้ก็สามารถกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราในการทำคอนเทนต์ดีๆต่อไปนะครับ ส่วนวันนี้ผมขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ